สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์วันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับเมเม่เบนเคค่ะ
และโจโจ้เบนเคครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอส่งท้ายเดือนแห่งความรักนะคะ ด้วยรถนะคะที่ราคาน่ารักน่ารักนะคะ ได้ทั้งความประหยัดแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเข้ากับปัจจุบันมากๆนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับจุดเด่นของเขานะครับคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของค่าฝุ่นนะครับที่อยู่ในกรุงเทพ PM นะครับ 2.5 เนี่ยนะครับต้องประทานหายไปเพราะรถคันนี้เลยครับ
ว้าว
กับ Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid AMG นะครับมาพร้อมกับสีบลอนด์ Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงจอดอยู่ข้างๆเราเลยครับ ใช่แล้วครับในส่วนของตัวรถของ C-Class รุ่นนี้นะครับมากับตัวถัง W205 นั่นเองนะครับซึ่งมีความใหญ่และขนาดเนี่ยครับพอเหมาะในการใช้งานมากๆในส่วนคันนี้เลยนะครับมาด้วยชุดแต่ง AMG นะครับนั่นคือตัวท็อปของรุ่นนั่นเองเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนของ Body Part นะครับออกแบบมาได้สวยงามมากๆกระจังหน้าเองก็มาในรูปแบบตัวท็อปจะมีความสปอร์ตผสมผสานเข้าไปนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับมาด้วยไฟหน้าระบบ LED Intelligent Light System นะครับให้ความสว่างและความปลอดภัยเนี่ยเต็ม 100% เลยในส่วนของด้านข้างนะครับมาด้วยล้อแม็ก AMG นะครับลายซี่นะครับขนาด 19 นิ้วและยังมาพร้อมกับตัว Keyless Go Package นะครับแล้วก็หลังคาแก้วในส่วนของด้านท้ายเองเนี่ยนะครับมาด้วยไฟท้ายแบบ LED สุดสวยพร้อมกับในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าและยังมี Hand Free Access ที่สามารถเปิดฝาท้ายนะครับโดยใช้เท้าสอดเข้าไปได้ด้วยครับ
และจุดเด่นนะคะที่ไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ มาพร้อมกับขุมพลังเบนซินแถวเรียง 4 สูบค่ะ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 2,000 ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง 211 แรงม้านะคะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 82 แรงม้าค่ะ ให้กำลังแรงม้าเนี่ยสูงมากๆถึง 289 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ และ top speed ของเขานะคะ ก็ทำได้ดีค่ะอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทั้งยังประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยทั้ง 3 ระบบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 43-44 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ
แน่นอนครับกับ The C350e คันนี้นะครับมี 3 ขุมกำลังด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวไฮบริดและก็ตัว Plug-in นะครับและที่จะไม่พูดถึงเนี่ยนะครับไม่ได้เลยก็คือตัว Plug-in นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวระบบนี้นะครับเป็นระบบนะครับที่ใส่เข้าไปใน C-Class รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับสามารถวิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยครับ
ค่ะแล้ววิธีการเสียบชาร์จนะคะก็ง่ายมากๆค่ะเพียงแค่นำแท่นชาร์จนะคะเสียบเข้ากับตัวรถนะคะแล้วก็เสียบเข้ากับไฟบ้านนะคะชาร์จไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะและเดี๋ยวนี้นะคะห้างสรรพสินค้าชั้นนำใหญ่ๆนะคะเขาก็ได้มีที่จอดรถนะคะในส่วนของระบบ plug-in อีกด้วยนะคะเรียกได้ว่าสะดวกสบายแบบสุดๆเลยค่ะรถคันนี้นะคะสวยหรูดูแพงนะคะแถมประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ
ครับผมรับถ้วยรักโลกไปเลยครับ
รักด้วยคนค่ะ
ใช่ เลย โดนใจฉันเลย
โอ้โหร้องเพลงเพราะนะคะเนี่ยพี่โจ
คันนี้มันโดนจริงๆครับน้องเมย์
แต่ว่าเราถ่ายกันอยู่นะคะเนี่ย
เอ้าจริงเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะให้อภัยพี่โจนะคะเพราะว่าเพลงที่ร้องเนี่ยเข้ากับรถมากๆเลยนะคะโดนใจใช่เลยค่ะโดนใจนะคะในเรื่องของสีเบาะนะคะที่เป็นสีแดงนะคะให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตแบบสุดๆนะคะอย่างที่สองนะคะที่โดนใจค่ะก็คือชุดแต่งภายในนะคะที่เป็นสีดำด้านนะคะตัดกับตัวอลูมิเนียมเนี่ยสวยงามมากๆค่ะท่านผู้ชม
ใช่ครับผมในส่วนของออปชันของตัวรถคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปแน่นอนครับมาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ Audio 20 นะครับโหมดการปรับต่างๆเนี่ยง่ายดายนะครับ controller อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับมาด้วยตัว touchpad ด้วยนะครับในส่วนของพวงมาลัยเองนะครับมาด้วยพวงมาลัยทรงสปอร์ต3ก้านแบบท้ายตัดในรูปแบบ AMG นะครับเครื่องเสียง
เบอร์เมสเตอร์
และการปรับโหมดการขับขี่ต่างๆของตัวรถเนี่ยมีถึง 5 โหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด
ค่ะ
Eco ประหยัดพลังงาน Comfort นุ่มนวล Sport Sport Plus นะครับขับขี่เร้าใจและโหมด Individual ที่สามารถปรับตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้และคันนี้นะครับยังสามารถเลือกขุมกำลังได้ด้วยนะครับมี 4 โหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดไฮบริดนะครับแล้วก็โหมด
ค่ะ
e-mode นะครับ e-mode จะเป็นการใช้ตัว Plug-in นั่นเองนะครับตัว e-save นะครับเลือกในตัวที่ประหยัดพลังงานมากที่สุดและตัวชาร์จนะครับใช้ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆแบบ 100% เลยครับ
และในส่วนของด้านหลังนะคะความสบายเนี่ยก็ไม่แพ้กับด้านหน้าเลยนะคะด้านหลังเนี่ยก็มีความกว้างขวางมากๆเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะแบบครบครันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแอร์ด้านหลังนะคะที่ให้การเย็นฉ่ำตลอดการเดินทางเลยนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของ Sun Protection Package นะคะที่มีทั้งม่านข้างแล้วก็ม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ
และในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะครับเราก็สามารถมองฟ้านะครับผ่านหลังคา Panoramic Glass Roof ได้ด้วยครับ
แต่หนูอะค่ะเบื่อแล้วนะคะที่จะมองท้องฟ้าอยากมองหน้าพี่โจมากกว่าค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถสวยๆราคาดีๆนะคะต้องคันนี้เท่านั้นเลยนะคะ และสำหรับรถเข้าใหม่ในวันนี้นะคะ เป็นรถสปอร์ตซีดานสุดหรูนะคะ มาในรหัสตัวถัง W205 นะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ได้ทั้งความแรงนะคะ แล้วก็ความประหยัดอีกด้วยค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid AMG ค่ะ มาพร้อมกับสีภายนอกนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์ Iridium Silver ค่ะ ภายในนะคะ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red ค่ะ และออปชั่นคันนี้นะคะ มีมาแบบจัดเต็มเลยค่ะ
ใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็น body part รอบคันนะครับจาก AMG ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วไฟหน้าแบบ Intelligent Light System หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof Hand Free Access นะครับภายในมาพร้อมกับกล้อง 360 องศา ไฟ Ambient Light หน้าจอ Audio 20 พร้อมกับระบบการขับขี่แบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถปี 2016 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 38,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษที่ benznk ตั้งไว้เพียงแค่ 2,290,000 บาทเท่านั้นครับ
นอกจากวันนี้นะคะจะส่งท้ายเดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้เนี่ยยังเป็นวันดีๆ อะไรบ้างคะสำหรับพี่โจ
ใช่ครับวันนี้วันสิ้นเดือนนะครับแน่นอนครับเงินเดือนออกครับผม
ออกพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอคะพี่โจ
เฮ้ยวันนี้ไม่ใช่เหรอครับ
น่าจะพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเช็คยอดเงินก่อนแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย